นายสมพงษ์ชมชัย นายอำเภอศรีสัชนาลัย มอบหมายให้นายนิรันดร์พรหมละ ปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ อำเภอศรีสัชนาลัย เป็นประธานการประชุมเรื่องการจัดงานเทศกาลกินปลาอ่างแม่ท่าแพ และชมวัฒนธรรมตำบลบ้านแก่ง โดยมีนายประเสริฐสายสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่ง นายธวัชชัยแผ่วง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิตร รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสองตำบล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชนทุกท้องที่ ตัวแทนทุกหมู่บ้านในอำเภอเข้าร่วมประชุม ณ อาคารที่ทำการกลุ่มบริหารการใช้น้ำทุ่งนาพง โครงการห้วยแม่น้ำแพ ทั้งนี้นายประเสริฐสายสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่ง กล่าวถึงรายละเอียดการจัดงานแบบคร่าวๆ ว่ามีการแสดงวัฒนธรรมบนเวทีของแต่ละชุมชน เช่น การแสดงวัฒนธรรมของชนเผ่าปากยอ วัฒนธรรมชนเผ่าบ้านแม่ท่าแพ วัฒนธรรมบ้านปากขยาง และวัฒนธรรมพี่น้องชาวตำบลบ้านแก่ง การประกวดแข่งขันทำอาหารจากปลา และปลาที่ใช้ต้องเป็นปลาที่มาจากอ่างเก็บน้ำแม่ท่าแพเท่านั้น การประกวดสาวงาม การแข่งขันตกปลาและนั่งแพชมทิวทัศน์ในอ่างเก็บน้ำแม่ท่าแพ แต่ก็เป็นการนำเสนอเบื้องต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง เนื่องจากช่วงนี้ยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงต้องหารือหลายๆภาคีเครือข่าย ส่วนกำหนดการจัดงานนั้น องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่ง คิดว่าน่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตนเองอยากให้คนทั่วไปได้รู้จักตำบลบ้านแก่งมากขึ้น จึงได้หารือที่จะจัดงานนี้ขึ้นมา ณัฐวดีพ่วงหงษ์ รายงาน